มาแล้ว
เอ้า โอ้เราตื่นไปเอาอะไรมาแต่เช้าเลย ปิดฝาปิดฝา เออ
ก็มีปลาจะทอดไหมครับ
ปลานะ
ปลา
นี่หุงข้าวก่อนไหม
ปลานิลสำเร็จรูป
หุงอีกนิดเดียวพอ อุ๊เกือบหมดเลยต้ม ต้มปลานิลเมื่อคืน ครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแบ็คโคซิ่งอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็ตื่นแล้วครับ คือเก่าครับ ตื่นสองคน เหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
สองคนคือเก่า <laughs> ครับน้องนนท์ก็นอนตรงนั้น เสียบอยแล้วก็ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ อาร์มครับนอนฝั่งนู้น ชื่ออาร์ม สวัสดีตอนเช้าๆครับ มาอยู่กับ ทีมงาน โทรหนึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นอนบ่อ กี่คนนะ ห้าคนครับ ไฮโดรลิกไม่ขาดเนาะ ยังไม่ขาดหลายวันหรอก เอ๊ะ มันรั่วตรงไหนนะ เวลาทำงานเห็นมันหยดนะไม่รู้ว่ามันหยดตรงไหน จานโอกับบ้านครับกับทอทง นี่ครับ เจอฝนเมื่อคืน ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับแดดออกก็ทำงานได้ครับ ถือว่าไม่หนัก หน้างานก็ ลดไปเยอะแล้วครับดิน เจอฝนอีก งานเข้าเลย โอ้ย เนาะอยู่ เนี่ยน้ำมันไฮดรอลิกมันเยอะมาจากตรงไหน หาสาเหตุยังไม่เจอครับ อึ๊บอึ๊บ โอ้ เราหุงข้าวหุงข้าวแต่เช้าเลย อยากกินข้าวดิ
ถ้าไม่หุงก็อดตาย
อืมถ้าไม่หุงก็อดตายเขาว่า กินมาม่าแล้วเนาะไม่หุง
ทำหุงก็ไม่มีข้าวกิน
โอ้โห
ก็ไฟก็คือ
ไฟเขาแรงจริงๆ
พี่แก๊สจะหมดแล้ว
เหลาน้อยได้พัดลมใหม่ครับซื้อสดเลยเมื่อคืน ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ซื้อต่อน้องนนท์นะครับ ซื้อสด นดเซนนะครับ ดิน เช็ดรถหน่อย ชื้นครับ เหลาน้อยเก็บของครับ คืนนอนบนรถทอทงครับ เป็นที่นอนของเราไปแล้ว ฮาลคลาปุ๋ย กลั้นหน่อย เป็นที่นอนเหลาน้อยอย่างดีเลยครับ บนรถทอทง
มีสักที
เล่นจะน่านมปีอย่างเล่นเนาะ
โยกพอคิดขนาดนี้
แก๊สทำงานสูง ตาตื่นไปนาแต่เช้าแล้วไปดูว่า น้ำท่วมหรือเปล่าฝนตกเมื่อคืน ตก ไอ้ตก แหม อาดอาดอาด โอ้เราก็จะโชว์ฝีมือการหุงข้าวอีกแล้ว เอาแบบนิ่มๆด้วยเรา นิ่มๆอ่ะนิ่มนิ่มๆฮะ
ต้องหุงใส่โช้คที่ติดที่นี่
อ๋อหุง หุงใส่โชก มันถึงจะนิ่ม
อืม
อื้อหือ คำคมเขาอาจจะบอเจียบ แต่บะเขียบมันคือตรากระป๋อง
หมูอุ่นตุ๋นต้ม
จานโอตื่นลงคลิปแต่เช้าเลยครับ นี่สูตรการหุงข้าวของเรา โอ้โหอีกคนแล้ว ปรุงหน่อย ใส่ชูรสไหม
จ้า
<laughs> ต้องใส่ชูรส ตอนเย็นไปซื้อแฟบเด้อ
นี่แบบ
วะ
ยังไม่หมด
น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ
ซื้ออีกไม่ใช่ซื้ออีกซักด้วย
ซักเสื้อผ้าหน่อยครับหลายวันละ ทำไมต้องตักอะไรออก
ตักเอ่อพวกเศษ
ฮะ มีเศษด้วย อ๋อ นี่นะครับ
เครื่องมันฟังเครื่อง
ใครหุงข้าวแบบ แก๊สไม่เป็นก็ ติดต่อมาทางเราได้ครับ เราชอบ สอนครับ ผมเก่งแล้วผมชำนาญแล้ว
นี่คือการหุงแบบไม่ต้องรินน้ำ
<laughs> นี่คือการหุงแบบไม่ต้องรินน้ำครับรินไหมนี่
ก็ตักไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วก็เบาไฟด้วย
อันนี้รินน้ำไหมจ๊ะ
รินดีกว่าง่าย
เออ เราจะหุงแบบรินนะครับ
ไปไปมาข้าวมีสุก
สุกในนุ่มนอก
กรอบนอกนุ่มใน พุงดังตุ้งติ้ง
กับข้าวก็อุ่นแกงก็ได้
กินข้าว
เจียว
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อุ่น นึ่ง
หมูหมึกกุ้งครับ
ตอนเช้าก็เป็นแชมป์อีกแล้วนะครับตื่นไวเคลมไวครับ เคลมไวนะครับสองคนคือเก่า จับไม่ทันนะ
เดี๋ยว นี่เหรอ นี่ไง
โหเดือดดีมากเลยกุ๊ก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 
นี่ขนาดดักเราลำพุดหนึ่งนั่นคือสุดเลย
คนอีกรอบนะครับ เพื่อการ
ไม่ให้มันติดมือครับ
ทำให้ข้าวไม่ติดกระทะโอ้ไม่ติดก้นหม้อครับ เฮ้ย เหลืองแล้ว เหลืองก้นหม้อ
บุ๋ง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 
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะ
เสียงมันจะดังเนี่ยบุ๋ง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 
บุ้ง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  เอ๊ ตัวนี้ก็ถ้าแดดออกก็สายๆหน่อยครับจะได้โอ้รินแล้วนะ ป๊าดมาดูวิธีการรินข้าวครับ อื้อนี่รินแบบนี้เลยไอ้ตรงลบ ร้อนนึง นี่ไม่ลบอีก อย่างอีก นี่ครับ รินออกให้เกลี้ยง ให้เกลี้ยงทั้งหม้อ
จะโจรเลยโจรเลย
นี่ก็คือ
นิ่มๆนะ
รินไม่ต้องแห้งไม่ต้อง ไม่ต้องแห้งนะครับ คนอีกรอบหนึ่งโอ้ยใส่ไปเลย เนาะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ต้องมนุษย์หรอก
อืม
ตั้งไฟ
โต นี่นะ นี่ที่เรียบร้อย ตั้งไฟ แรงๆหน่อย
ไฟไฟเบาพี่ไฟเบา เบาไฟหน่อย
เดี๋ยวเบาไฟครับ แรงก็ได้ไม่ใช่หรอ
ได้แต่ ต้องดูทีที
โอ้นี่ครับ
เดี๋ยวลมพัดมาดับอีก
สูตรใครสูตรมันนะครับ
อืมแบบนี้แบบนี้แบบนี้
นี่มีน้ำนิดๆโอ้โห เอาให้เฉะเลย
คือเบานิ่มๆเนาะ นิ่มพออยาก
ตรง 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 อันนี้ เดี๋ยว ดวงดีนะมึงอ่ะ
ถูกแล้วไงชื่อชื่อเจ้าดวงดี แต่ดวงไม่ดีตายไปนะ
ยังไม่มีใครมาเลยครับ ผมสองนอเหมือนเดิม เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเช้าอาบน้ำเย็นครับผมอ่ะ โอ้ย โอ้ยบรรยากาศดาวๆฟ้าครึ้มครับ
คือฟ้า
ครึ้มฝนครึ้มฟ้าครับ ครับสำหรับทีนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับเจอกันทริปใหม่ครับสวัสดีครับ